สวัสดีค่ะเบกะเองนะคะ เบกะกลับมาแล้วทุกคน ลืมเบกะกันยัง วันนี้เบกะมาเล่น ไอ้เจ้าเกมนี้ฉลอง สามร้อย sub sub subscribe นั่นเอง มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมายาวนานมาก แต่เบกะจะมาสร้างบ้านในสิ่งที่เบกะอยากสร้างนะคะ oh my god เอาล่ะนะ เราไปอย่างแรกเบกะต้องหา เอ่อไม้ ไม้เพื่อสร้างบ้านก่อนนะ สวัสดี อันนี้มันตัวอะไรอะ <laughs> เบกะดูไม่ออกอะขอตีหน่อย ดูๆอย่าวิ่งหนีสิ oh my god ทุกคนมันเล่นยากมากเลยเบกะจะแบบหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศา นี่แน่ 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 มันเดินหนีอะอย่าวิ่งหนีสิ เธอจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค คิดแล้ว มาเก็บหมดเลย เดี๋ยวเราไปหาไม้กันดีกว่า เราเริ่มมาเป็นช่างตัดไม้กันดีกว่าค่ะ oh my god อืดมาก <laughs> อืดมากแบบนี้เบกะจะทำหมดได้ยังไงอะมันช้า เราไม่มีมีด ไม่มี ไม่มีไม่มีดาบอะโอเค ทำต่อไปเดี๋ยวเบกะจะต้องเก็บประมาณร้อยอัน ไม่ใช่ <laughs> ถ้าฟาร์มแบบนี้ก็ฟาร์มทั้งวันอะเชื่อดิ คิดก่อนพอดีเบกะว่าเบกะจะต้องค่อยๆ ฟาร์มนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีต้นไม้เยอะอยู่ น่าจะไม่ถึงมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เบกะเก็บได้เยอะขึ้นนะคะ เจอหมูแล้วขอตีหมูก่อนได้ไหม ตัวหมูอันนี้เลย นี่แน่ นี่แน่ ตายซะ โอเค จะไปตัดไม้ต่อกันดีกว่า โห อันนี้สูงมาก ต้องเก็บได้เยอะแน่ๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเบกะขอ ใช้ใช้เวลาเก็บก่อนนะ โอ้ยเยอะมากเลย เดี๋ยวเบกะไปหาที่ก่อน เอาตรงนี้แหละ ว่างสุดละ โอเค เอา <laughs> ลืมเปลี่ยน เดี๋ยวเบกะว่าจะไปฟาร์มต่อนะคะ เพราะว่าเพิ่งเก็บได้แค่สิบสองอัน แล้วใช้ไปละ เอ้ยไม่สิเบกะต้องให้มันกว้างกว่านี้เนาะ เอาตรงที่มันกว้างกว่าเดิมก่อน ชึบ เอา <laughs> โอเค เอา แล้วก็หวัดดี ไปซะ ไปชิวๆ เออ ไป โอเคเบกะจะต้องค่อยๆวางนะคะ หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวไป <laughs> ไปฟาร์มก่อนนะคะ ตอนนี้เหลือศูนย์เลย เดี๋ยวเบกะตัดไปตอนที่เบกะเนี่ย เก็บ เก็บไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะนานมากเบกะ ไม่อยากให้ทุกคนดูนานเกินไปเนาะ โอเค ตัดมาตอนมืด <laughs> เบกะเก็บได้ยี่สิบหกไม้เองทุกคนน้อยไหม เดี๋ยวเรามาฟาร์มต่อกันดีกว่านะคะ เบกะจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากดูต่อก็เราดู อี พี สองแล้วกัน มาทำต่อแน่นอน เอาแค่นี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะต้องใหญ่ขึ้นกว่าแน่นอน <laughs> โอเค เอา เอาที่มันดูแบบใหญ่ๆขึ้นก่อน ชึบ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย